天来跟着王老师学月 สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับหวัง老师อีกแล้วนะคะ วันนี้老师จะมาสอนนักเรียนนะคะ ในหมวดหมู่คำศัพท์คำว่า月月แปลว่าเดือนค่ะ เดือนก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 12 เดือน 老师ก็จะสอนให้ครบทั้ง 12 เดือนเลยนะคะ พร้อมหรือยังคะ你们准备好了吗ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เดือนที่ 1 เดือนมกราคม ภาษาจีนจะพูดได้ว่า 一月 一月 คำว่า อี แปลว่าหนึ่ง คำว่า เย่ แปลว่าเดือน เป็นเดือนที่หนึ่ง ภาษาจีน อ่านว่า อีเย่ แปลเป็นภาษาไทย แปลว่าเดือนมกราคมค่ะ อีกครั้งนะคะ อี เย่ อี เย่ เดือนที่สอง เดือนกุมภาพันธ์ ภาษาจีนจะพูดได้ว่า เอ้อ เย่ เอ้อ เย่ เดือนที่สาม เดือนมีนาคม ภาษาจีนพูดว่า ซาน เย่ ซาน เย่ เดือนเมษายน เดือนที่สี่ ภาษาจีนพูดว่า ซื่อ เย่ ซื่อ เย่ เดือนพฤษภาคม เดือนที่ห้า ภาษาจีนพูดได้ว่า อู เย่ อู เย่ เดือนมิถุนายน เดือนที่หก ภาษาจีนพูดว่า ลิ่ว เย่ ลิ่ว เย่ เดือนกรกฎาคม เดือนที่เจ็ด ภาษาจีนพูดว่า ชี เย่ ชี เย่ เดือนสิงหาคม เดือนที่แปด ภาษาจีนจะพูดได้ว่า ปา เย่ ปา เย่ เดือนกันยายน เดือนที่เก้า ภาษาจีนพูดว่า จิ๋ว เย่ จิ๋ว เย่ เดือนที่10 เดือนตุลาคม ภาษาจีนพูดว่า 十月十月เดือนที่ 11 เดือนพฤศจิกายน ภาษาจีนพูดว่า 十一月十一月 เดือนสุดท้ายนะคะนักเรียน เดือนที่ 12 เดือนธันวาคม ภาษาจีนพูดว่า 十二月十二月 ค่ะ แล้วก็จบไปแล้วนะคะ ทั้ง 12 เดือน เป็นไงกันบ้างคะ พูดยากไหมเอ่ย ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ 老师ก็ขอให้นักเรียนฝึกทบทวนนะคะ อ่านตามกันเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย。